Papes. Pay, pay, never die, we get, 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 pay, pay. Another day, another dollar living. They, they trying to plan my day, day,
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้อธิบายเยอะนะครับ ตรงนี้ผมเห็นเขาแบนมูลาดเองนะครับ แล้วตัวที่มันแก้ Florentino อาจจะเป็นพวกมูลาด
ช่างสดใส
ไอริยีน่าที่เอามาเล่นนะครับ แต่ไอสองตัวที่ไอริยีน่าที่เอามาเล่นเนี่ยอันนั้นเราสามารถสู้ได้อยู่ก็จะมีแบบไอริยีน่าหยานที่เราจะเจอหรือว่าจะเป็นฉีนะครับ แต่ว่าแบนมูลาดไปแล้ว อันนี้เราหยิบได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ตามนั้นเลย ตามสูตร แบนมูลาดให้ก็เปิดเลยครับ
ทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แล้วมาไกลๆหน่อย
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
การกระทุบ skill หนึ่งครับ โป๊ะ โดนฟรีไปหนึ่งทีฮะ เจ็บช้ำน้ำใจอยู่ ขอ หวีโอ้โห โดนแทงฟรี อ่า จึ๊บ จึ๊บ เอ้ย เอาเลือดไปครับ เราได้มังกรเล็กอันนี้เป็นต่อแล้ว บอกเลยเลเวลสี่เลเวลสี่ก่อนแน่นอนครับ ปาแทง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ฟึบ ไป ไม่ได้วะเพื่อน skill หนึ่งผมไม่มี ไปเก็บฮิวก่อนดีกว่าครับ ฮิวหลังป้อม เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย time เสียเวลา เอาแล้วเพื่อนดึงได้เหรอนะ ว้าว อด assist
สอง
ของมารำใน rank Supreme กันบ้างนะครับตัวหลังก็ขึ้น Supreme แล้วตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเริ่มจริงจังแล้วผมจะไม่ค่อยเลือกตัวแบบฮาๆถ้าฮาๆเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นคอนเทนต์แยกอีกทีแล้วกันนะครับ รวมกลุ่ม มาเล่นกันอย่างเป็นทีมฮะโหแล้วแคมป์สี่แบบนี้
ริมฝีปากของท่านช่าง
ฟึบแทงลมหลบสตันมาก่อน แดดมังกร เก็บดอก ปั๊บ หนึ่งรำสองรำสามรำ เอาทีเออ
ของเราถูกโจมตี
คนละดึงมาได้ อุ้ยออกมาก่อนดีกว่าครับ ตายแน่นอนเมื่อกี้ถ้าผมลำเข้าไป มีทั้งจานมีทั้งลีน่าอยู่คอยโป้งนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Spear of Longinus เลยแล้วกันนะครับเกมนี้ ยิ่งดาวเยอะเขาก็จะเล่นเป็นทีมกันมากขึ้นนะครับเราก็ไม่ต้องแบบ
ของเราถูกโจมตี
ไอ้น่าเยอะแล้ว รู้หน้าที่แต่ละเลนนะครับ
ชิดยกจ้วงแทง
แกคิดจะไปไหน เออเดี๋ยวจะมี skin คิร่าฟรีเข้ามาในวันที่เจ็ดด้วยนะครับ เข้ามาแล้วแหละเออวันนี้วันที่แปดแล้วก็รอเก็บกันด้วยนะครับ เข้ามา login ทำ ภารกงภารกิจ สาม สามหรือสองโอ้หนึ่งแทงเออหนึ่งทุบ กับ tower หนึ่งทีเฮ้ยอย่างแรง ก็ไปเก็บฮิวก่อนแล้วกัน ตัวลำแคสเซิลคุณโชบาเฮโดโฮ ทำไม่เป็นจริงๆนะทำกับฮีโร่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ทำเป็นเด็กคลิปกับว่า ติดกับคือ เคยลองทำแล้วนิ้วไม่ไหวพอ ตอนนี้มันยังแบบสเปะสปะอยู่นะครับสำหรับคูดาว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ชึบ ชิงคลิป แล้วฟิกเกอร์ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ รอเลยหนึ่งทีครับต้องปาหนึ่งให้โดนเท่านั้นถ้าจะคิว อื้อยัด ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
รีบเคลียร์เลยครับเดี๋ยวเรารีบกลับเหมือนนาคอจะหายมานานมากแล้วนะครับ เฮ้ยยะ เขาจะเห็นเราหรือเปล่าเราจะต้องยืนวัดกับสูดลมหายใจสดชื่น
ริมฝีปากของ
ฮาเนี่ยตายนี่ฮานะโยนะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
แรงสูงนี่ต้องเล่นฟลอเรนติโนเป็นนะครับเพราะบางตามันต้องใช้ บางตามันต้องเปิด first pick คนเทพๆเขาเล่นกันทุกตาไม่มีปัญหากันอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ
ความสัมพันธ์เป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ก็มีแบบบางตาที่หยิบมา ตอนนี้เขากด ulti ไปแล้วต้องรีบกดดันนะครับ แต่เหมือนเขาจะถอยไปเลยครับตอนนี้ก็ได้ป้อมไปเลย Your team has destroyed the tower.
ครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
โอ้ ยน่าเก็บปูแล้วเข้าไปแทงว่ะ รอนะครับโอ้โหแล้วเพื่อนดึงได้แบบนี้ซาบซูบ ต้องใช้อติ จะงกอติครับ ไม่น่างกแต่แรกเลยรู้ว่าต้องใช้นะ โอ้โหโดนอีกแล้วครับแกล็ก ทุกวันนี้ก็เจอแต่แก๊กตึงๆว่ะ เจอแต่แก๊กแม่นๆนะ กดอันติเข้ามาครับ
โชคเข้าข้าง
กดเพื่อเคลียร์คลีปก่อน อย่างต้องรอสิบสองอะ แต่เวลเก้าจริงก็เก่งแล้วนะครับ ไปเราไม่มีอะไรทำก็กลับไปทำเลยนะตอนนี้ก็จะบิวขึ้นมาเป็น
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่างเงิน
เกาะสะท้อนนะครับ สักชิ้นหนึ่ง
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เคลียร์คีไปให้เพื่อนเล่นไปนะครับ เพื่อนเราตึงละ
ระวัง Dark Slayer ให้
อันนี้รอไว้ผมไม่โผล่นะครับเขาจะได้แบบว่าเอ้ย Florentino อยู่ล่างรีบมากันคีปอ่ะแต่มาพอดีครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ทำไมมั่นใจว่าเข้าไปป้อม solo queue ไม่ได้ครับไม่ต้องนะครับ อ้า
An enemy has been defeated.
อันนี้ก็จะเอา เรียทอยมาต่อครับ เอา วาเลต โอ้มาแล้ว มาแล้วไอ้ฮัทมาแล้ว หลบก่อนอาแทง ปุ๊บ
สอง ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เฮ้ยไม่โดน จะตายเพื่อน จังหวะโลกจังหวะโลก
เก้าชิดยก
อะไรวะเนี่ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮึดอ้าว
สาม
เบกเอ้ย โอ้โห หมดสูตร
สอง
มวยหมดเลยไอ้ฮัทเอ้ยไปเลยครับ อันนี้รอรับเพื่อนก่อนเราเรายืนแถวแถวนี้ก่อน โอเคถือว่านั่นแหละมีการผิดพลาดนะ <laughs> เขินปะ
สาม
ได้ไหมครับทอย แอบไปฟาร์มมาลีน่ามันแรงครับผมต้องขึ้นจริงๆไม่ไหวแล้วก็ได้ไอ้นี่ด้วยลด
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
cooldown นะครับเราจะได้รับปฏิปต่อไม่เหมือนกับต้นเกมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ถอย แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
น่าจะไปทำเลนบนว่ะ ผมต้องกลับไปทำเลนบนต่อ
รวมตัว
ให้ buff แดง carry ไปเลยครับ
ยกจ้วงแทง
รวมตัว
ตอนนี้ก็น่าจะเอา object กันต่อนเพื่อนเราก็ไม่
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
รีบเร่งเกม เร่งเกมขึ้นนะครับ เอา object ไปก่อน
ก้าวชิดยกจ้วง
ฝืบจังหวะนี้ ใส่ครับผม
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
แกก็โหดว่ะ เจอเลยแกคนโหดจริง ที่ลงคลิปมา สองสามวันเนี่ยเจอแต่แก๊กคนโหดครับ
รวมตัว
ทีมเราด้วยเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วก็แตะป้อมปุ๊บแทงพุทธภาพพับเราจะเข้าไปต่อครับเราเลยแบบตอนนี้ต้องสุดแล้วสุดเสมอมายังใส่ต่อ โดนม้วนส่วนเข้าไป โอ้ยโอ้ หลบ ตอนนี้เพื่อนเล่นได้ จะเอาต่อไหมจังหวะดึงหนึ่งไม่รอดครับเอ้ยไม่ถึงหมายถึงว่าเขารอดนะครับ มาเรา จากนี้เราก็ต้องขึ้นเป็น Diminisher ครับมันเป็นมาหลอกด้วย ไอของเนี้ยกันดีมากถ้าโดนหนึ่งปาดจะได้ไม่เจ็บมาก ตัดเลือดไม่ต้องออกครับเกมนี้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เล่นสายแรงไปเลย แค่ขึ้นล็อกกิโนชิ้นเดียวก็แรงแล้วฟลอเรนติโน่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ขอโอ้โห ไม่ถึงว่าเพื่อนต้องช่วย
มาดวลกับข้า
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นขอเราไม่มีใครเห็นตัดออกตัดออกตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาออก
รวมตัว
อะไรอีกวะผม นิ้วเป็นอะไรก็ตีมือให้
แถวนี้มีสาวๆต้องการช่วยเหลือ
ไม่ไหวแล้วขอเปิดเลยละกัน ขอญาตเปิด มาหลอกบินไปได้พอแล้ว ยังไม่เข้าสุดนะครับเดี๋ยวโยน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกมพลิกซะได้ นะครับก่อเกิดเลย เฮ้ยอันนี้ดี
ขอให้โชค
อันนี้ดีอย่าตันเลียน่า อ๋อโดนเลียน่าตันไปออก เสียจังหวะแล้วคุณจะดึงเข้ามาได้ดูแกลกเราเล่นนะครับ หนึ่งปาด ปาดที่สองมีแน่ ปาดที่สองมีแน่ เข้ามาตามครับปู่แกนดับ
ถอย
ยังไงสิ ยังไงสิ โอ้โหแล้วปาดฟิก ยังไงสิตัวที่สี่หรือเปล่า ไม่เอาครับ เฮ้ยมันเอาว่ะ มันเอาว่ะ รอดหรือเปล่า คนนี้เป็นตัวโกงแห่งยุค นี่เป็นตัวโกงแห่งยุค
ป้อมเลนกลางของเรา
หมดตี้
ช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
สิบห้านาทีครับตามสูตร
ป้อมเลนมังกรของเรา
แต่ถ้าจะเอาเอาได้เลยนะเลียน่าแยกนะครับ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ เลียน่าแยกแต่ว่า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
เพื่อนเราไม่อยู่ครับ จริงๆมันไม่ได้เลยเออถ้าพูดตามจริงมันไม่ได้ครับ support เราไม่อยู่ เราต้องมาเคลียร์เลนให้ครับ
ยกจ้วง
เออเราต้องมาเคลียร์เลนคือ support มารับเลนให้เราเออเราเราต้องเคลียร์นะครับ เหมือนเพื่อนเพิ่งเกิด เอาเดี๋ยวเอลสูเก็บไปหมดแล้วว่าสองตัวเลยนะ จืดตื่นได้ไหม
เข้าข้างข้า
เกือบสวยมากแกลก เคลียร์กลางก่อนดีกว่าครับ
เจ้านี่กลิ่น
โอเคให้เพื่อนเก็บชิวๆไปเลยเอลสูโคตรแบก เมื่อกี้ ช็อตนั้นนี่คือแบบได้ God Slayer ฟรีเลยครับ ได้เข้าไปสอง เหลือแค่การขึ้นบ้านฮะ เราจะชิงชิง tower ครับเราจะชิง tower ชิง tower แล้วทะลุไปตัวหลัง
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยตายทีเถอะ เออตายทีเถอะ
Bloodbath.
เออตายหมดตายหมด
Double kill.
ติดเคียวอะไรมันนานจังวะ
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
พุ่งทะยานหนึ่งดอก ติดเคียวนานมากเลยมาหลอกเสียเวลามาหลอก
Double kill.
โอเคประมาณนี้แล้วกันตัวมันก็นั่นแหละเก่งยังไงผมคิดว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมต้องถ้าจะเล่นในแรงนี้อาทิตย์หนึ่งไงผมก็ต้องลงคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับ Florentino มันต้องมีเล่นเนี่ย อันนี้ก็ตามสูตรนะครับเขาแบนมูลาดให้เราก็จัดให้ตามระเบียบนะครับเล่น Florentino แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องเจอตัวที่จะเป็น ไอริ หยาน ยีน่านะครับสามตัวนี้แล้วก็ฉีฉีตัวหนึ่งนะครับก็ต้องเจอเราๆนี่ถ้าแรง supreme นะครับผม